วันก่อนพา Chouhae ไปร้านอาหารจีนมาค่ะ แล้ว Chouhae ก็อยากทำเมนูหนึ่งขึ้นมา เป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เก้ เชฟ Chouhae เชฟ Chouhae พร้อมยังคะ เชฟ Chouhae พร้อมยังคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง
ชื่อเด็กหญิงภาชระชมค่ะ อยู่ที่บ้านแปดห้าหก
วันนี้เชฟจะมาทำเมนูอะไรคะ
ทำเมนูทำอย่างนี้ค่ะ อันนี้ค่ะมันเป็นเก๊กฮวยค่ะ แต่มันยังไม่สุกค่ะ มันเลยเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ แต่หอมได้ยาค่ะลองดมได้ค่ะ
ไหนสงสัยว่าเมนูอะไรเหรอเชฟ มีเก๊กฮวยด้วย
เป็นเก๊กฮวยกับหล่อทั้งกล้วยค่ะ
อะไรอันนี้อะไรนะคะ
หล่อทั้งกล้วยค่ะ เราจะใส่ ปนกันอย่างนี้ค่ะ
ใส่อย่างนี้เลยเหรอคะ
ปนกันนะคะแต่ต้องปอก ปอก เปลือกมันก่อนนะคะ
ปอกเปลือกด้วยเหรอ โอ้โห
โอเคค่ะปอกเปลือกกันแล้วค่ะ นี่ค่ะปอกเปลือกได้แล้วค่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะใส่ๆ มันก็จะเหมือนไข่ไข่
เหมือนไข่เหรอคะอ๋อ
เห็นไหมคะมันข้างในมันเป็นรูปเทียนน่ารักน่ารัก มาได้หรอกค่ะมันข้างในมันเป็นรูปเทียนน่ารัก
นี่ค่ะ เราเตรียมน้ำไว้ แล้วหนึ่งหม้อ
เราจับอะไร
เราต้องเอาอันนี้ไปใส่นี้ก่อน ไอ้หล่อฮังก้วยอะลูก ไม่ต้องไปจับน้ำค่ะ เราเอาหล่อฮังก้วยอะไปใส่ในน้ำใช่ไหมคะ เราต้มให้มันเดือดเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เก๊กฮวยไงแล้วสุดท้าย
โอเคค่ะ เราเสร็จแล้วค่ะ ใส่กันเลยค่ะ
ใส่กันเลยค่ะ
ใส่นี้ก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเชฟ เชฟไม่ต้องเอามือจุ่มไปด้วยสิคะ น้ำอันนี้มันจะเริ่ม <laughs> เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะลูก โอเค ไม่ต้อง นี่มันเล่นน้ำแล้วลูก no Chouhae น้ำนี้เดี๋ยวเราต้องกินนะคะ มันต้องกินได้จริงใช่ไหมคะเชฟ ใส่เปลือกไปด้วยค่ะ ล้างแล้ว ล้างสะอาดแล้วใส่เปลือกด้วยไม่ใช่ใส่แค่ข้างในค่ะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เราพนมมือไหว้ทำไมอะลูก ทำไมอะคะ เดี๋ยวพอแล้วไม่ต้องเอามือลงไปขนาดนั้น
เรามาที่นี้เราจะใส่กัน
ยังค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องต้มจนเดือดก่อน ปุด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 ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เก๊กฮวย
ไม่จะใส่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเชฟ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวความหอมมันจะหมดไปอะเชฟปิดฝาก่อนค่ะ ไม่ใช่ โอเค ทีนี้ก็เปิดเตา โอเค ทีนี้ทำไงต่อคะ
เปิด
ยังค่ะ ปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน รออีกพักหนึ่งค่ะ จนมันเดือดแล้วเดี๋ยวเชฟช่อแฮค่อยมาใส่เอ่อเก๊กฮวย สวัสดีอีกแล้วเหรอคะ เชฟมือไม้อ่อนมากเลยนะคะทำไมเชฟสวัสดีบ่อยคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟสวัสดีอีกแล้ว เดี๋ยวเชฟ สวัสดีมากไปแล้วค่ะ ขอสัมภาษณ์เชฟหน่อยนะคะ เชฟไปแข่งรายการ เอ่อ MasterChef Junior ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เชฟช่อแฮเคยไปแข่ง MasterChef Junior ไหมคะ
อืม
ไม่เคยเหรอคะ แล้วโตขึ้นจะไปแข่งไหมคะ ไม่ไปเหรอคะ เชฟช่อแฮคะ เราต้องรอครึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมคะ
Nope.
ไม่ถูกเหรอ แล้วต้องรอนานแค่ไหนคะ
ห้าโมง
ห้าโมง รอห้าโมงคืออะไรคะ ดูค่ะ ระหว่างรอ โอ้โห
One eternity later.
เชฟช่อแฮค่ะ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ขั้นตอนสิบห้าหกค่ะ
<laughs> เหรอคะ ขั้นตอนสิบห้าหกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนนี้คือต้องทำอะไรต่อคะ
ตั้งตักอันนี้กับคนสิบเก้านี้
เหรอคะ แล้วไอ้ตักอันนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ค่ะ
เติมน้ำตาลค่ะ
เชฟใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ ตอนนี้มันร้อนนะคะ ระวังน้ำมันลวกนะคะ น้ำหล่อฮังกล้วยเข้มข้นมาก ระวังค่ะ โอ้ เยี่ยมมากค่ะ ปิดไฟ จึ๊บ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  อ้าว ใส่เก๊กฮวยเลยค่ะ
แล้วก็คนให้มันจมแล้วก็ปิดฝา
อ่า
มันจะได้หอม
ใส่เก๊กฮวยให้หมดเลยค่ะเชฟ ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ ระวังนะคะ ระวังนะคะ โอเคค่ะ คนค่ะ
พอแล้วค่ะปิดฝาได้แล้วค่ะเดี๋ยวมันจมเองค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมันจะจมเองโอเคค่ะเชฟ
ปิดปิดฝาค่ะลูก
เดี๋ยวมาม่าปิดฝาให้
แล้วค่ะลูก
แล้วเดี๋ยวได้เวลาชิมนะคะ โอเค อ่า พอแล้วค่ะ
A few inches later.
นี่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค หอมไหม หอมไหมคะ อ้าว หอมหรือไม่หอม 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 คำตอบสุดท้ายคือ
หอมกับไม่หอม
อ้าว โอ้ นี่นะคะเห็นไหมตักให้ อึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อืมมาไม่ใช่
อืม
ให้ตักให้
แป๊บเดียว
ช่วยเป็นเชฟนะมาช่วยเป็นเชฟนะมา
อ๋อช่วยให้เป็นเชฟนะมาโอเค อ่าอ่าอ่าช่วยกันอ่าโอเคอ่ะช่วยกัน
เราได้
อ่ะ ได้เก๊กฮวยมานิดนึงด้วย โอเค นี่ใส่น้ำแข็งให้มันเย็นๆเดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนคืออะไรคืออร่อยหรือไม่อร่อย
เนี่ย
เชฟหนีไปไหน อร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยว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 อ้าวหุ้ยต้องกินน้ำตามเลยเหรอแล้วน้ำลูกใส่ถ้วยอะไรเนี่ยลูก ฮะ ไม่แหวะไม่แหวะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอคะ อันนี้ไม่อร่อยเหรอคะ เดี๋ยวใครทำเนี่ยใครทำเนี่ยเก๊กฮวยหลอกกับฮังกล้วยใครทำต้องต้องตีนน้ำเติมเลยเหรอเนี่ย แฮลองดูเผื่อมันจะอร่อยขึ้นไม่ต้องเติมน้ำหรอก เอ๊ะ ไม่อร่อยเหรอคะ รสชาติมันเป็นยังไงบ้างอะลูกรสชาติเป็นไงบ้างอะ
แต่ลองชิมอีกค่ะ
ขอเชิญกลับบ้านได้เลยครับ
แกงสามช่อค่ะ